ก็คลิปที่ 2 นะครับ ก็วันนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับ ได้กำไรอยู่ที่ประมาณ761 ดอลกับ 655 ดอลนะครับ ก็กำไรขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใกล้จะกลับมาอยู่ที่บัญชี 100,000 เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าสูตรนี้เริ่มมันดีของมันอยู่แล้วนะครับ อย่างตอนนี้ก็ขาดทุนนิดนึง เพราะว่าเข้าตอนที่เขาเรียกว่าไง ไม่ได้เข้าตอนนี้นะครับ ถ้าเข้าช่วงนี้เนี่ยคือก็จะได้กำไรแล้วก็คงปิดไปแล้ว แต่ว่าพอดีตอนนั้นตื่นมาแล้วก็มันกลับลงมานิดนึง แล้วมันก็ขึ้นไป ก็คือซื้อในช่วงเวลาตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ตลาดไม่ได้เดินนะครับ แล้วทีนี้ก็ต้องรอต่อไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเข้าไปแค่ 1 ล็อตนะครับ ปกติผมเล่นอยู่ที่ประมาณ 10 ล็อต 10 ล็อต 20 ล็อต 20 ล็อตคือมากสุด แต่เล่นประมาณ 10 ล็อต เพราะฉะนั้นเสียไม่เยอะครับ ถ้าเสียก็เล่นอยู่ที่ประมาณ 1,000 ดอลลาร์นะ ก็ตัวนี้ก็ให้มันขึ้นอยู่ที่ 100 ก็ถ้ามันขึ้นไปก็ถือว่าดี ถ้ามันไม่ขึ้นไปก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็รอเข้า short sell นะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะไม่ค่อยมีอะไรครับอาทิตย์นี้ แต่ก็ได้ดี